คำว่าปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าในภาษาเกาหลีค่ะคำว่าปิดนะคะก็คือคำว่า 끄다 끄다 แปลว่าปิดนะคะ ทีนี้คำว่า 끄다 ตัวนี้พอมาพูดเป็นโยก็จะเป็น 꺼요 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 แปลปิดค่ะ หรือปิดครับนั่นเองนะคะ อย่างเช่นปิดอะไรได้บ้าง อ่ะหนึ่งเลย ปิดทีวี TV를 꺼요 TV를 꺼요 อ่ะทีวีก็ทีวีนะคะ ก็แปลว่าปิดทีวีค่ะ TV를 꺼요 หรือ TV 꺼요 ปิดทีวีค่ะ ต่อไปปิดไฟ อ่ะไฟที่เราใช้นะคะ ที่ให้แสงสว่างเนาะก็ 불을 꺼요 불을 꺼요 อ่ะ 불 แปลว่าไฟนะคะ 불을 꺼요 ปิดไฟค่ะ หรือ 불 꺼요 ได้เลยนะคะ แปลว่าปิดไฟค่ะ 불 꺼요 불을 꺼요 ปิดไฟค่ะ ต่อไปปิดเครื่องจักรล่ะก็ 기계를 꺼요 기계를 꺼요 หรือ 기계 꺼요 ได้เลยนะคะ ก็แปลว่าปิดเครื่องจักรค่ะ 기계를 꺼요 기계 꺼요 ปิดเครื่องจักรค่ะ ต่อไปปิดสวิตช์สวิตช์ก็ 스위치 스위치를 꺼요 스위치를 꺼요 스위치 ก็คือสวิตช์นะคะ 꺼요 ก็แปลว่าปิดเนาะก็แปลว่าปิดสวิตช์ค่ะ 스위치를 꺼요 หรือ 스위치 꺼요 ปิดสวิตช์ค่ะ ต่อไปปิดมือถือล่ะ มือถือก็ 핸드폰 핸드폰을 꺼요 핸드폰을 꺼요 핸드폰 ก็มือถือนะคะ ก็แปลว่าปิดมือถือค่ะ หรือ 핸드폰 꺼요 ได้เลยนะคะ แปลว่าปิดมือถือค่ะ 핸드폰을 꺼요 핸드폰 꺼요 ปิดมือถือค่ะ ต่อไปปิดคอมพิวเตอร์ล่ะ ก็ 컴퓨터 컴퓨터를 꺼요 컴퓨터를 꺼요 หรือ 컴퓨터 꺼요 ปิดคอมพิวเตอร์ค่ะ ค่ะ ถ้าเราต้องการบอกให้ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างเลยนะคะ ก็ใช้คำว่า 끄다 หรือ 꺼요 ตัวนี้ได้เลยนะคะ 꺼요 ปิดค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างเลยนะคะ